นี่ก็ทำการฮับของเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศจำนวน2เครื่องนะเจ้า เครื่องฟอกอากาศตัวนี้ก็คือตี้ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมห้อยอยู่เนี่ย อันต่อหัวแม่มือน้อยเดียวนะเจ้า คุณสมบัติของเขาก็คือจ้วยฟอก PM 2.5 รวมจนถึงสารก่อภูมิแพ้และเชื้อโรคต่างๆ รอบรัศมีของเขา 100 เซนติเมตรนะเจ้า ไอหมู่นั้นจะมีความอ่อนกำลังลงก่อนที่ว่าจะเข้ามาสู่ตัวเฮานะเจ้า การทำงานนะเจ้าก็คือใช้ระบบไอออนนะเจ้าเนาะ การชาร์จไฟก็ง่ายๆ เปิ้นจะมีสายชาร์จอย่างอี้ขึ้นมานะเจ้าเนาะ สายนี่เฮาไปต่อกับหัวโทรศัพท์ของเฮา ต่ออย่างเอี้ยค่ะ แล้วก็ตรงจุดตรงนี้นี่ เฮาไปต่อกับเครื่องของเฮาจะอี้นะเจ้า การใช้งานชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง ใช้งานได้ประมาณ 8 ถึง 10 ชั่วโมง ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมบอกเลยว่ามันก็คุ้มค่า แถมรับประกัน 1 ปีเต็มเจ้า มีปัญหากะติดต่อเภสัชเฌอเอม อยากได้เครื่องนี้กะติดต่อตามไลน์นี้เลยเจ้า